สวัสดีครับ เบนนะครับ <coughs> เพื่อนๆหลายๆคน เคยถามมาตลอดว่า ทำไมหน้าใสจังทำอะไรมา ทุกๆคนเลย ไม่ได้ว่าอวยตัวเองว่าหน้าใสนะแต่แบบ มันก็โอเคกับ สิใสไหมอะ มันก็โอเคนะตามวัยอ่ะอืม วันนี้จะสอนทุกที่ทุกที่ทุกๆทุกๆคืน พอกหน้านอน ทำไงถึง มีเคล็ดลับยังไง ง่ายมากๆเลยนะ คืนนี้ มันคือ มาร์คชีต ไวน์แดง ไหนไวน์ใช่ป่ะใช่ป่ะมีองุ่น ไวน์แดงมันชื่อว่า อาร์ เจ เค Best Korea Collection Best Red Wine Serum Mask มันเป็น มาร์คชีตที่ข้างในจะเป็นเซรั่มเข้มข้น แล้วก็เหมือนที่เป็นส่วนผสมของไวน์แดง มันก็ทำให้ whitening ขาวขึ้น firming กระชับขึ้นไม่เหี่ยว softer นุ่มขึ้น ซึ่งใครจะมาทำมาจับ ยี่สิบ คูณ ใช่ไหมเขาอ่านยี่สิบคูณเนาะยี่สิบคูณ powerful than วิตามินซี มีพลังมากกว่าวิตามินซียี่สิบเท่า ห้าสิบคูณ powerful than วิตามิน E ฮะ มีพลัง มากกว่าวิตามิน E ห้าสิบเท่า สองแค่นี้ แล้วถามว่าเราได้มายังไง เราเป็นสายถูกและดี บางทีก็ถูกและไม่ดี <laughs> อันนี้ถูก พูดเลยว่าถูก ถ้าจำได้ว่าเดือนก่อนที่วัตสันมันจะมีครบรอบยี่สิบปีใช่ไหม ยี่สิบปีของวัตสันก็ไปซื้อมา มันจะลดมีมีมีบางอย่าง มันจะลดเหลือยี่สิบบาท และอันนี้ก็คือหนึ่งในนั้นจริงซื้อมาเยอะมากแต่แบบว่า ก็ใช้บ้างหมดแล้วเนาะเหลืออันเนี้ยสองซองสุดท้าย จำไว้นะไวน์แดงไม่มีไว้กินอย่างเดียวแต่มีไว้ใช้บำรุงผิวด้วยโอเคเริ่มกันเลย เราก็แกะ นะแกะนี้ฉีกปุ๊บ ก็เป็นอย่างนี้ ไวน์แดงไวน์แดงไวน์แดงเป็นอย่างนี้เออ ดึงออกมา ดึงออกมาปึ๊บปึ๊บนี่ น้ำจุยส์จุยซี่มาก เป็นน้ำดาแล้วก็ อันนี้ต้องทำคือหลังจาก ล้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะและเช็ดหน้าให้แห้งเรียบร้อยหมดแล้ว เตรียมหน้าให้พร้อม แต่เมื่อกี้ พอกไปอย่างพอกเมื่อหอยทากไป โอเค นี่จะ แกะมาก็ก็จะเป็นอย่างนี้โอ้ยผิดด้าน อย่างนี้นะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เอออย่างนี้อย่างนี้เออ ตรงจมูกมันจะมีนี่เออนี่ เออนี่ เป็นอย่างนี้ เห็นปะ แล้วก็โปะไปเลยที่หน้าเรา ง่ายๆ สไตล์ผู้ชายผู้ชาย ผู้ชายก็ทำได้ นี่โปะโปะไป ขอโทษนะครับ หน้าผากกว้างไปหน่อย เออ ไม่พออ่ะ ที่ตา นี่เห็นปะดูปุ๊บแปะ แปะงี้ เออ นี่แปะ เป็นที่ตากับปากจมูกนี่จมูก นี่เออ แปะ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 เออ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ซื้อแล้วกินง่ายยากกว่าอีก อืม นี่ ก็เออ รีบไปให้ทั่วหน้า อย่างงี้อย่างงี้ เออ ง่ายจะตายแกเอ้ย อยากดูดีก็ต้องยอมอ่ะนะ อืม ปึ๊บ ใครพรีเซนเตอร์มาวะตลอดเลยอันเนี้ยอ่ะ เนี่ยแต่บางทีอ่ะ ห้ามพูดนะเนี่ยอันเนี้ยอ่ะ อืม อืมเนี่ยก็เนี้ย จะเสียเสียเสียอย่างหนึ่งคือ เนี่ย ตรงเนี้ยมันจะ มันจะห้อยอ่ะ เออ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเพราะมีเข่ามั้ง มัน มันก็เลยห้อย นี่นี่อย่างงี้ อืม อืม มือ มือกรีดมาก มือกรีดมาก อืม กรีดอย่างงี้ลูก กรีดอย่างงี้ลูก เออ นี่นี่ เนี่ยมัน มันพยายามจะกดแล้วนะ มันก็ มันก็เด้งออก โอเค เขาบอกว่า ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาที เดี๋ยวใกล้ๆมาดูกันหน่อย โอเค ทิ้งไว้ สิบ สิบห้า นาทีนะจ๊ะ